สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ในช่องของเราสวนณัฐธนัน แชลแนลนะคะ พาทุกท่านมาอยู่ที่บ้านเกาะฟาร์มค่ะ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับจังหวัดสมุทรสาคร เดี๋ยวณที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทำเมลอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักกับเจ้าของสวนเมลอนกันและให้เขาแนะนำพื้นที่ตรงนี้ให้ฟังนะคะ ด้านนี้ได้ค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวเรามาพบกับพี่เจ้าของสวนกันนะคะ สวัสดีค่ะ พี่แนะนำตัวเองหน่อยแนะนำตัวเอง่
อาชื่อศรีวันนะคะ ศรีวันสุจิตจูน ก็เป็นเจ้าของสวนเมลอนบ้านเกาะฟาร์มค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้พื้นที่ตั้งเราอยู่ในเขตอำเภอ
พื้นที่ตั้งเราอยู่ในตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
เขตติดต่อตรงนี้ใกล้เคียงถ้าจะมาง่ายก็คือ
ตรงนี้ถ้าจะมาง่ายก็ถ้ามาจากพระรามสองก็วิ่งเข้ามาประมาณสี่กิโลอ่า
จาก
จาก
จากพระรามสอง
จากพระรามสองสี่กิโลมาถึงก็ให้สังเกตตลอตุ้ยการันตี หรือว่าร้านสเต็กทูเดย์
อ๋อ
ค่ะ มันจะอยู่ใกล้ๆกัน แต่ทางเข้าเราจะอยู่ตรงร้านสเต็กทูเดย์
ค่ะ ค่ะมีป้ายบอก
ค่ะ มีป้ายบอกค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าบางทีก็หลง
<laughs> ลองลองตั้ง
<laughs> แต่ถ้าถ้าตั้ง
จีพีเอสเนาะ
จี พี เอส มาที่เมลอนบ้านเกาะฟาร์มก็มาถึงที่เลยใช่ค่ะ
ถึงถึงที่พอดี ได้ค่ะถ้ายังไงก็ฝากสวนเมลอนบ้านเกาะฟาร์มนะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราพามาดูโรงเรือนนี้
ค่ะ
ที่มีกำลังมีผลผลิต
ใช่ค่ะ อันนี้
ไซส์นี้
อันนี้ก็จะเป็น golden orange เนื้อข้างในจะเป็นสีส้ม แต่ลูกเขาจะเป็นสีเหลือง
อ๋อเนื้อข้างในสีส้มข้างในเป็นสีเหลือง
สีเหลืองทอง ใช่ค่ะ
อายุการเก็บเกี่ยวนี่เราจะเก็บเกี่ยวได้เมื่อไหร่อะคะ
อายุการเก็บเกี่ยวล็อตนี้จะอยู่ประมาณวันที่สองสิงหาคมค่ะ
สองสิงหาที่จะถึงนี้
ค่ะที่จะถึงนี้ค่ะ
เปิดสวนให้เข้ามา
เปิดสวนให้ตัด มาตัดมาชิมมามาฟินกันได้เลย
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าในช่วงยุคโควิด ถ้าใครไม่สะดวก เราก็มีจัดส่งให้
ค่ะ มีบริการ
มีบริการจัดส่งให้ค่ะ
จะส่งให้ แล้วติดต่อของกับพี่ยังไงอ่ะ
ก็ติดต่อเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สี่ สี่ แปด สอง ศูนย์ หก ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือ
คุณติ๊กชื่อติ๊กค่ะ
ใช่ติดต่อกับพี่ติ๊กได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
อันนี้พี่ทำมากี่ปีแล้วว่า
ทำมาห้าปีแล้วค่ะ อันนี้ก็เข้าปีที่หก
อืมคือเรามีหลายโรงเรือน
ค่ะ มีหลายโรงเรือน แต่ละโรงเรือนเราก็จะมีหลายสายพันธุ์
อ่าฮะ
อันนี้ถ้าเป็นสีเหลือง อีกโรงนึงก็จะเป็น อ่า ตะข่ายเนื้อส้มเนื้อเขียวเนี่ยค่ะ
อ๋อ ผิวข้างนอกเป็นตะข่ายตะข่าย
ผิวข้างนอกเป็นตะข่ายค่ะ
เนื้อส้มเนื้อสีส้มสีเขียว
เนื้อสีส้มสีเขียว
อืม แสดงว่าแสดงว่าพี่
ค่ะ
ทำมานานมาก
ก็นานหลายปีแล้วค่ะ
ชำนาญแล้วชำนาญแล้ว
ค่ะ
เข้าท่านใดสนใจนี่เข้ามาหาความรู้มาศึกษาได้มาเที่ยวมาชมได้นะคะ
ได้ค่ะได้ ได้ ค่ะ
พี่เขาใจดีเนี่ยเขาเปิดให้เข้ามาในโรงเรือนเลย
<laughs> ค่ะ
สามารถเข้ามาตัดได้เอง
อันนี้เขายังไม่เหลืองทองเขาเพิ่งจะเริ่มเข้าสี
ค่ะก็ถ้าถ้าเข้าสีเยอะๆก็จะ
ค่ะมีอยู่อีกสองอาทิตย์ ก็จะเป็นเหลืองเหลืองทองค่ะออกส้มๆค่ะ
เข้มกว่านี้เออเป็นสีเหลืองทอง มากกว่านี้ แต่วันนี้เราพามาชมกันก่อน เผื่อท่านใดสนใจ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็เอ่อมามาเปิดให้เข้าชมสวนวันที่สองสิงหา
ค่ะ
สามารถเข้ามาตัดผลผลิตมาชิมผลผลิตมาซื้อผลผลิตกันได้
ใช่ ใช่มาชิม ได้เลย
ค่ะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ไหนขอความรู้นิดนึงถ้าเราปลูกปลูกเมลอนเนี่ย
ค่ะ
อายุอายุของการปลูกเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่อะคะ
เอ่อ แต่ละสายพันธุ์อายุจะไม่เท่ากันนะคะอย่างสายพันธุ์เนี้ยอายุจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้าวัน
อ๋อ อือฮะ
แต่ว่าถ้าเป็นตะข่ายเนื้อส้มเนื้อเขียวก็จะอยู่ที่แปดสิบถึงแปดสิบห้าวัน
อ๋อ
ค่ะ
ก็จะเฉลี่ยอยู่ในเรทนี้
เฉลี่ยค่ะแล้วแต่สายพันธุ์
ค่ะ และอายุการปลูกอยู่ที่แล้วแต่แต่ละสายพันธุ์มันจะมีมากน้อยต่างกันนิดนึง
อัน ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เอ่อไออันนี้เขาเรียกว่าพันธุ์
โกลเด้นออเรนจ์
Golden Orange ก็คือผิวข้างนอกจะสีเหลืองทอง
ค่ะ ใช่
เนื้อข้างในเป็นสีส้ม
สีส้มค่ะ
ในรุ่นนี้นะคะ เนื้อข้างในจะเป็นสีส้ม
ค่ะ สีส้ม
ลูกใหญ่แล้ว
จำหน่ายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยค่ะ
อืม อ๋อ พี่จำหน่ายกิโลกรัมละหนึ่งร้อยและถ้าบริการส่งเราจะมีค่า
ค่ะใช่ บริการส่งก็ถ้าอยู่ในละแวกใกล้เคียงสมุทรสาครเราจะส่งให้ฟรีแต่ว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็คิดตามระยะทางเลยตามตามที่อ่าเราจัดส่ง
ค่ะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ คือคิดตามค่าขนส่งคิดตามจริงคือเราแพ็คบริการแพ็คส่งให้ทุกท่านก็คืออยู่บ้านแล้วรอรับของได้เลยไม่ต้องไม่ต้องเดินทาง
ค่ะ ใช่ใช่ค่าขนส่ง ใช่ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะใช่
แต่ถ้าใครอยากมาเที่ยวฟินๆได้เห็นเอ่อผลผลิตอย่างนี้ในสวนก็เชิญมาที่สวนได้เช่นกัน
ได้ค่ะมาตัดมาตัดเองกับต้นก็ได้ค่ะถ้าชอบใจลูกไหนบางคนอยากได้ลูกใหญ่บางคนอยากได้ลูกเล็กค่ะบางคนงบน้อยขอเอาลูกเล็กๆไปชิมก่อนอะไรเงี้ย
หาไม่ยาก ใช่ พี่เขา อ๋อ ลูกใหญ่ๆปกติเฉลี่ยลูกละ
อันนี้มันก็จะอยู่ประมาณสองกิโลกว่าๆ
สองกิโลกว่าๆ
ถึงสองกิโลครึ่ง
อ๋อสองโลกว่าถึงสองโลครึ่งลูกเล็กก็จะประมาณโลกว่า
ค่ะ ก็ประมาณโลครึ่งถึงไม่เกินสองโล
ๆอ๋อก็จะอยู่ประมาณนั้นนะคะสามารถเลือกตัดได้เลือกเลือกชมได้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ เลือกได้ค่ะ
ถ้าเข้ามาก็มีผลผลิตให้ได้ชิมก่อนได้
ใช่ค่ะมีให้ชิมก่อน
อืมเยอะมากเยอะมาก
อันนี้ก็จะอยู่ประมาณโลสามโลสี่อย่างเงี้ยค่ะ
นี่ขนาดเห็นลูกเล็กๆเนี่ยน้ำหนักดีนะโล
ค่ะ น้ำหนักเขาจะใช้ได้ค่ะ
อืม
อันนี้ก็เอ่อสายพันธุ์นี้มันค่อนข้างที่ลูกค้าจะชอบเพราะเนื้อเขาจะกรอบ
อ๋อได้ความกรอบ
ใช่ได้ความกรอบหวานกรอบ
ได้ความกรอบได้ความหวาน
ค่ะ
ลูกค้าก็เลยจะชอบสี
แล้วเปลือกบาง
ใช่ดูสังเกตจากเปลือกเนาะแต่อยากเห็นตอนผลมันแก่เดี๋ยวเราค่อยๆเผื่อมีโอกาสจะผ่านเข้ามาอีกทีนึงพี่บอกว่ามันจะเป็นสีเหลืองทองเข้มกว่านี้เยอะ
เปลือกเขาจะบางค่ะ เดี๋ยว ได้ได้ ใช่ใช่ค่ะ
เพราะนี่มันก็เหลือระยะเวลาอีกประมาณสองอาทิตย์ถึงจะถึงจะได้กำหนดตัดนะคะอย่าลืมกันนะคะถ้าถ้าตัดได้ก็คือวันที่สองสิงหาคมหกสี่พี่เขาเปิดสวนให้เข้าชมได้เข้าตัดได้แล้วก็สามารถชิมผลผลิตได้
สองอาทิตย์ ค่ะ
นะคะ ส่วนใครไม่สะดวกก็ติดต่อพี่เขาได้เลย พี่เขาสามารถจัดส่ง เอ่อ ออนไลน์ จัดส่งออนไลน์ได้ แพ็คกล่องส่งได้นะคะ เดี๋ยวขอเบอร์พี่เขาอีกรอบนึง
อ่าเบอร์ศูนย์แปดหกศูนย์สี่สี่แปดสองศูนย์หกค่ะ
ค่ะพี่
ค่ะ
พี่พี่ติ๊กนะคะติดต่อได้เลยค่ะ
พี่ติ๊ก ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
มาดู เรามาเห็นทางฝั่งนี้ จะมีลักษณะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่ง
อ่าแนะนำให้หน่อยค่ะ
อันนี้จะเป็นสวีทเน็ตเนื้อข้างในสีส้มเหมือนกันแต่ว่าข้างนอกเขาจะเป็นตะข่ายสีขาวค่ะค่ะ
อืม เพราะว่าเห็น เดินมาแล้วเจอรูปทรงแตกต่างกัน
ค่ะ
แต่ได้ความหวานได้ความกรอบเหมือน
ความหวานใช่ความหวานความกรอบเหมือนกันแต่พันธุ์สายพันธุ์นี้เขาจะกลิ่นเขาจะหอมฝ่า
เอ่อเปลือกนอก มีกลิ่นหอมมากกว่า
ใช่กลิ่นเขาจะหอมฝ่า
พี่แนะนำการปลูกให้หน่อยได้ไหมคะ ตั้งแต่เริ่มต้นปลูก เราเริ่มจากอะไรเพาะกล้า
เพาะต้นกล้าก่อน
จ้ะ
เมล็ดก็คือต้องนำนำเข้าสั่งสั่งเมล็ดนำเข้าแล้วก็เราก็มาเพาะเอาเองเพาะลงพีทมอส
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนเพาะต้นกล้าทั่วไปอะค่ะเสร็จแล้วก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์ถึงสิบวันเราก็ลงเราเตรียมดินไว้ก่อนแล้วเราก็ลง
อ่า ค่ะ
ลงปลูก
ดินนี่เราใช้ดินธรรมดา
ดินพื้นเราเลยค่ะ
อ๋อ
ดินพื้นเราเลย
แล้วก็หนูเห็นมันมีเหมือนคล้ายๆขี้วัวไหม
อ่าอันนี้จะเป็นขี้ไก่หมัก
ขี้ไก่หมักใช้ขี้ไก่หมัก
ขี้ไก่หมักเราจะให้เขาช่วงที่เราแฝนลูกแล้วเพื่อให้เขาได้สร้างเนื้อค่ะ
อ๋อ อืม คือเราก็ลงปลูกกับดินธรรมดาของเรา
ดินธรรมดาดินพื้นเราเลย
เอาต้นกล้าที่เพาะได้ลงปลูกลงไป
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วอายุประมาณเท่าไหร่มันถึงจะโตจนขึ้นค้างได้แบบนี้
เอ่อประมาณยี่สิบวันยี่สิบวันถึงถึงหนึ่งเดือนถึงสามสิบวันเราก็จะผสมเกสรเขา
ยี่สิบวัน ค่ะ อ๋อ
แล้วก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆประมาณเอ่อยี่สิบห้าถึงสามสิบใบเราก็จะตัดยอด
อ๋อ
ค่ะ
ก็คือเลี้ยงได้จำนวนใบให้พอแล้วเราตัดยอดออกผสมเกสรเรียบร้อยแล้วติดลูกแล้ว
ใช่ค่ะเราก็ตัดยอดออก ใช่
แล้วเราก็
ใช่ค่ะ
พอมันเป็นลูกเราก็ต้องแขวน
ใช่ค่ะเราต้องแฝน
หนูเห็นมันจะแขวนทุกลูกเลย
แฝนทุกลูกค่ะ
ต้นหนึ่งก็ได้แค่หนึ่งลูกหนึ่งต้นได้แค่หนึ่งลูกนะคะ
<laughs> ก็ได้หนึ่งลูกค่ะ
ฉะนั้นคุ้มค่าถ้าซื้อในราคากิโลกรัมละร้อย
ค่ะ
เพราะเนี่ยพี่เขาปลูกต้นหนึ่งก็ได้ลูกหนึ่งหนึ่งต้นก็ได้ลูกหนึ่งนะคะ
ปลูกหนึ่งต้นค่ะได้ลูกหนึ่ง
แล้วก็โรงเรือนมันอบมากเหมือนกันเนาะ คือมันก็มีมี
ค่อนข้างค่อนข้างจะ
มีความร้อนเหมือนกัน
ค่อนข้างความร้อนจะมากกว่าข้างนอก
เราเราระวังโรคและแมลงอะไรให้เขาบ้างอะคะ
ก็ถ้าช่วงเล็กๆก็จะเป็นพวกเต่าแตงแมลงที่เขากินใบกินยอดเนี่ยค่ะ
อืม
พวกหนอนพวกแมลงแล้วก็พอเขาโตขึ้นสิ่งที่กลัวที่สุดก็คือแมงวันทองแมงวันทองเขาจะต่อยฝากไข่ไว้
อ๋อ ฝากไข่ไว้แต่ว่ามุ้งนี่ก็ช่วยได้ใช่ไหมคะ
ค่ะสิ่งที่เรากลัว มุ้งนี่ช่วยได้เยอะมากเลย
เพราะว่าโรงเมลอนนี่จำเป็นก็คือต้องมีโรงเรือน
ใช่
แล้วก็ต้องมีมุ้งข้าง
ใช่ค่ะใช่ต้องมีมุ้ง
ถึงจะป้องกัน เอ่อ แมลงได้ดี
ใช่ค่ะ
ก็ทนความร้อนเอานิดนึง
ค่ะทนเอานิดนึง
ตัวนี้คือเราทำคือชุดที่เราจะตัดเนี่ยเราก็คือมัน
ค่ะปลอดสาร
มันปลอดสารแล้วใช่ไหม
ปลอดสารค่ะตอนนี้เราไม่ได้ใช้เคมีไม่ได้ใช้ปุ๋ยอ่าไม่ได้ใช้ยาเคมีแต่ว่าปุ๋ยที่เราให้เขาก็จัดว่าเป็นเคมีเหมือนกัน
อ่า อ่าฮะ ค่ะ
อ่าผลไม้ของเราจะเป็นผลไม้ปลอดสาร
ค่ะ
เป็นอ่าผลไม้ประประเภทไฮโดรโปนิก
อ่า
แต่ไม่ใช่ออร์แกนิก
ค่ะ
เพราะออร์แกนิกเขาจะไม่ใช้เคมีเลยใช่ปุ๋ยเขาก็ไม่ใช้
เขาจะไม่ใช้เคมีเลยแต่อันนี้ มีทางดินให้บ้างแต่ว่าตอนที่เอ่อใกล้เก็บเกี่ยวลูกได้ก็เว้น
ใช่ค่ะ แต่แต่ช่วงใกล้ๆเก็บเกี่ยวแล้วอะเราก็จะงดปุ๋ยเคมีเหมือนกัน ค่ะ
อืม
คือความหวานเขาได้ที่แล้วเราก็งด
เราก็พอเราก็พอก็คือ
เราก็พอค่ะ รอเขาสุกอย่างเดียว
พูดง่ายๆคือก็ปลอดภัยนะคะสำหรับสำหรับแปลงเมลอนอันนี้นะคะ
ค่ะ ปลอดภัยค่ะ ได้มาตรฐาน จี เอ พี ค่ะ
อ๋อพี่เขาได้มาตรฐานด้วยตรงนี้ได้มาตรฐาน
ค่ะ
จี เอ พี ด้วย
ค่ะ
แนะนำอยากให้เข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามาซื้อกันได้นะคะคือช่วงโควิดก็จริงแต่ว่าพื้นที่ด้านในก็ปลอดโควิดเนาะ
ปลอดค่ะ ค่ะ
เผื่อลูกค้าท่านใดสนใจอยากมาเห็นแปลงแบบนี้เห็นลูกที่แขวนกับต้นแบบนี้นะคะพอมองเข้ามาแล้วมันสวยมากคือเราเห็นเรายัง
ค่ะ
เรายังชอบเลยอ่ะทั้งๆที่เราแบบไม่ไม่ค่อยถนัดนะแต่ก็เดี๋ยวขอวิชาเรียนรู้จากพี่เขาไปแล้วไปลองทดลองดูบ้าง
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะยินดี
ไว้ปลูกไว้ทานแบบเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะนี่ก็คือเราพามาดูความดกของเมลอนนะคะผลสวยลูกใหญ่ถึงแม้จะได้ต้นละหนึ่งลูกก็ตามแต่ว่าเขาก็ได้ทุกต้นนะคะมีผลให้ทุกต้น เราก็จะเห็นความสวยงามของเขาอย่างนี้นะคะ ลูกสวยลูกใหญ่มีด้านนี้มีอีกสายพันธุ์หนึ่งซึ่งก็แปลกตาออกไป เราจะได้มีดูได้หลากหลายสายพันธุ์นะคะในโรงเรือนเดียวกันสามารถปลูกได้ พี่เขาปลูกไว้ตรงนี้เจอสองสายพันธุ์
ค่ะ
เมลอนของพี่นี่จะปลูกอยู่ในโรงเรือนแบบนี้ทุก
ใช่ค่ะ
ทุกโรงเรือนเลยคือจะมีโรงเรือนหลายๆหลัง
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อโรงเรือนนี่ทำเองไหมคะ
อ่าอันนี้เราทำเองค่ะ
อ๋อทำโรงเรือนเองด้วย
ทำโรงเรียนเอง
เอ่อสร้างโรงเรือนเองปลูกเอง
ค่ะปลูกเอง
เอ่อดูแลรักษาเองทุกอย่างทุกขั้นตอนนะคะผ่านมือเจ้าของหมดทุกขั้นตอน
ค่ะ ทุกขั้นตอนค่ะ
ค่ะแต่ว่าจะสลับกันคืออย่างโรงนี้ตัดเสร็จหมดแล้วเราก็ค่อยย้ายไปปลูก
ใช่ค่ะ ค่ะเราก็ ย้ายเอ่อคืออันเนี้ยจะปลูกประมาณยี่สิบวัน
จ้ะ
เสร็จแล้วเราก็ขึ้นลงนู้น
อ๋อ
หลังจากลงนู้นยี่สิบวันเราก็จะมีลงนั้นค่ะ
คือถ้าเราตัดผลผลิตหมดก็จะมีอีกโรงนึงให้ได้ให้ได้ชม
หมุนเวียน ใช่ค่ะก็ประมาณหนึ่งเดือนเดือนละครั้ง
เดือนละครั้งเดือนละเดือนละครั้งนะคะ
ค่ะ เดือนละครั้ง
ค่ะก็พอดีหันมาเห็นอีกโซนหนึ่งของพี่เขาที่มีอยู่นิดหน่อยอันนี้พี่เริ่มต้นพี่ทดลองทำอะไรเอ่ย
ค่ะ ค่ะ เอ่อปลูกองุ่นค่ะ
ปลูกองุ่นอ๋อเริ่มทดลองปลูกองุ่นพอได้จากเมลอนเดี๋ยวพี่เขาจะมาทดลองตัวองุ่นนะคะว่าว่าจะสามารถเติบโตได้ในพื้นที่นี้ไหม
เริ่มทดลองปลูกองุ่น ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วก็เจริญเติบโตได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวรุ่นนี้ต่อไปเราจะต้องพามาชมตอนที่เขาโตกันอีกเที่ยวหนึ่ง
ค่ะ
ให้ให้ได้ดูกันอันนี้เป็นเริ่มทดลอง
อัน เริ่มทดลองค่ะ
ปลูกได้ประมาณ
ปลูกได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งมั้งคะ
ระยะเวลา
อืมประมาณอาทิตย์หนึ่งได้ต้นพันธุ์จากสวนณัฐนันมา
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้นะคะพี่เขาก็เริ่มทดลองปลูกเดี๋ยวเราจะต้องมาติดตามผลงานกันต่อไปว่าหลังจากปลูกไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ
ที่พื้นที่นี้เติบโตได้ดีไหมนะคะ แต่พี่เขาก็งามนะ ดูต้น ยอดเขาก็ยังอวบใสงามอยู่นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือเพิ่งจะเริ่มเจริญเติบโตใช่เดี๋ยวเขาฟื้นตัวเขาจะโตขึ้นได้เรื่อยๆ
เพิ่งจะเริ่มค่ะเพิ่งเริ่ม
ค่ะ ก็ท้ายสุดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวขอฝากแปลงเมลอนของบ้านเกาะฟาร์มไว้ด้วยนะคะ
เมลอน บ้าน
เดี๋ยวให้พี่เขาฝากเบอร์โทรไว้ให้อีกครั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรให้ด้านล่างนะคะ เผื่อท่านสนใจอยากเข้ามาชมมาชิมหรือเข้ามาตัดผลผลิต ที่นี่ด้วยตัวเองก็สามารถติดต่อพี่ได้ค่ะ
ศูนย์แปดหกศูนย์สี่สี่แปดสองศูนย์หกค่ะ
พี่ติ๊กนะคะ
ค่ะใช่
รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โทรได้ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วเดี๋ยว
ค่ะ
ตัดผลผลิตได้วันที่สองสิงหา
วันที่สองสิงหาค่ะ
เนาะ เดี๋ยวเราจะพาแวบเข้ามาแอบชิมเมลอนของพี่เขากันว่าความหวานความสวยความหอมของผลผลิตเป็นยังไงมากค่ะ
ค่ะ
ที่ให้ความรู้แล้วก็ให้เราเข้าไปชมเมลอนได้ถึงในแปลงเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ยังไงก็ท้ายสุดนี้นะคะ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของสวนณัฐธนัน แชลแนล ด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ